เดี๋ยวรอครีมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอครีมรอครีม ครีมก็เป็นเหรัญยิกของห่อนอยู่เอาออกอ่าได้โอเคได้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  เอาออกเอาออก เอา คุณ คุณต้องดูด้วยว่าเหรัญยิกผมนี่เขา ตรวจตรวจตรวจอะไร ตรวจงานอยู่ จบไหมโอเคโล่งไหม โล่งดีนะ เอออ้าว เสร็จทีนี้ยังไงต่อต้องเล่นก่อนนะเพราะว่ามันแค่ครึ่งชั่วโมงเองอ่ะ ผลลัพธ์ของแจ่วฮ้อน อ่ะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ไม่ต้องจดครับจดทำดอยอะไรอ่ะแสดงว่าน้องใหม่มากๆเลยคุณมาถามเรื่องจดเนี่ย ไม่จดครับ ไม่ใช่วิชาครับแสดงว่าน้องใหม่อีกต่างหากผมจะไม่ตอบน้องใหม่ผมอยากให้น้องเก่าตอบน้องใหม่ว่าเราจดไม่จดลามาสายไหมเออมันคือวิชามันคือตรรกะมันคือเหตุผลมันคือโลจิสติกมันเป็นขนส่ง มันเป็นอะไรไหมมันไม่ใช่ครับ ถามอีกทีก็ถ้าถ้าไม่ใช่น้องใหม่ก็คือเพี้ยนน่ะ รั่วมั่วกาวแป๊กไปรบ ไม่ขายให้แล้วนะ อยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มุกแป๊กซ้ำซ้ำกับตลาดสดตลาดแห้งไม่ผมไม่ได้ว่านะแต่หมายความว่า ก็แค่เป็นน้องใหม่เพราะฉะนั้นก็ปรับตัวตาม น้องเก่าหรือว่าคนที่เขามาก่อนเขาคอรสอนไปเรียบร้อยแล้วชัดเจนนะครับสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยไม่มีในตำเหร แล้วก็เกิดก่อนเกิดตำเหรตำเหรยังไม่ได้เขียนเรื่องนี้เพราะว่าคนเขียนก็ต้องไปรอแอมมี่ลอน ไม่มีครูบันไม่มีครูเพราะว่าในมนุษย์สอนไม่ได้ นึกออกไหมครับ ไม่มีครูบันไม่มีขอลั่นว่านไม่มีตำเหรชัดเจนนะครับ นี่มันเรื่องในตวน ในตวนเรามันเป็นคอรสอนแจ่วฮ้อนนะครับไปต่อ เพราะฉะนั้น ผมจะไม่ตอบสิ่งนี้ที่คุณถามผมมาว่าทำไมนะ เค ไม่มีตำเหรมีตำเหยเมื่อกี้มีตำเหยกับตำเอไงตำเอมีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ครับยี่สิบห้าองศา ส่วน ส่วนตำเหยก็จะมีอุณหภูมิของโลกะเหล โลกะเหลอยู่นะครับชัดเจนนะโลกะ ชัดเจนนะครับอ่าดีมากไม่งอนจบแล้ว ผมก็ว่าจะไปขนอยู่นะทรายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเสร็จตรงนี้จะจะจะไปขนก็ได้นะนะ แต่ตอนนี้เราต้องเหลืออีกสิบนาทีโอ้โหตั้งสิบนาทีเราจะพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยเอาล่ะ โครงสร้างของช่วงวัยของของอะไรครับของแต่แรกแรกที่ป้ากับม้ามันเป็นแค่ section เดียวของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งงไหมเนี่ยเพราะอะไรครับเมื่อถอยหลังไปเก้าสิบก้านเมื่ออะไรครับถ้าภาษาเจ้าชายชา ชาติ พระพระ คำนี้งงไหมเนี่ยงงแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าไม่เคยบอก ชาติพระพระชา ติ พระพระ งงไหม ชา ติ พะพะเป็นภาษา เวลาเป็นภาเสียนก็คือชาติพะพะ ถ้าเป็นภาษาคือชาติพจน์ โอเคไหมครับเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ไม่รู้ไปถามกันเอาเอง ชาติพะพะเก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ เมื่อเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมครับแสดงว่าผ่อนเหม็นหรือมาม้ามามีปาปีไม่ใช่คนปัจจุบันตามที่แนวทางหรือนัยยะของรอบของการหมุนตั้งราบแล้วก็หมุนเพราะมันหยุดเวลาไม่ได้ นั่นหมายความว่าอะไร ชาติปัจจุบันชาติปัจจุบันของพระพระของเราเป็นพ่อแอแม่แอ แอแออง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 แอ ปัจจุบัน แต่เมื่อถอนหลัน ถอนหลันไปรอบที่แลน ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ต้องไปตามหากันเองนะครับใครใครรู้ใครก็ใครต่างใครก็รู้กันเองชัดเจนนะครับไปต่อ นะครับ ชัดเจนนะชัดเจนนะ เมื่อเป็นชาติพระพะแล้วก็คือ ต้องเข้าใจด้วยแล้วว่าว่าต้องไม่เข้าใจเพราะมันหลุดหลุดไปเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ ไปต่อ เมื่อ เรา มาเป็นตัวเราณปัจจุบัน มันก็ผ่านช่วงขวด เดือนขวดแล้วก็ปีเข้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองจนถึงสิบห้า เนี่ยช่วงนี้ครับเป็น สถิติ สถิตินะครับสถิตินะเก่ากึกเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ตอนที่ผมโตมามันยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนั่นหมายความว่าอะไรมันถอยร่นลงมามากเลยครับจากเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่สมัยก่อนนะสิบแปดบรรลุบรรลุใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ สิบห้า สิบสี่บางคนนี่เทรดแล้วนะครับบางคนนี่จัดจ้านในย่านแมวเหมียวแล้วนะครับ นึกออกปะ เด็กบางคนหรือว่าคนที่โตบางคนไม่ใช่เด็กนะครับคือร่างเป็นเด็กแต่ว่าวิธีคิดวิธีกระทำหรือการพูดการจาไม่ใช่เด็กต่อไปชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อถอยหลังของการเกิดกลับคืนมาเนี่ยครับมันจะทำให้รู้ตัวเราหนักขึ้นในเชิงของโหลกะเหล โหลกะเหลไม่จำเป็นต้องอะไรครับครูบันขันลั่นวันและตำแหลเลยเพราะอะไรครับก็สร้าง มูลค่าให้กับตนเองด้วยความสามารถเลยวันก่อนก็ต้องหยิบอ้างมาถึงก็คือว่าปัญญา ปัญญาปัญญา ปัญญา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  คือความรู้แต่ความรู้อะครับไม่ใช่ปัญญา หลายคนบอกว่าความรู้คือปัญญา ความรู้เป็นเขาเรียกว่าความจำครับ เออปัญญาเนี่ยน้องๆปัญญาคือทักษะเรียกความเข้าใจเหนือทักษะคือปัญญาแท้เนี่ยครับคือความจริงหรือเป็นสัจจะ ไม่ต้องไปเข้าใจไม่ต้องไปรู้มันมันอะไรครับมันผ่านเข้ามาปุ๊บ มันคอรสอเลย และเป็นคอรสอที่เป็นไร้คอรสอด้วยไอ้จุดนี้ครับเป็นเกินคอรสอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมนำเสนออยู่ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หมดคอรสอน แต่ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ของกลุ่มที่เขาเข้าถึงก็จะเป็นไร้คอรสอน เออไร้คอรสอนนี้รู้สึกถึงอะไรรู้สึกถึงความรู้สึกของอวกาศครับ เป็นแอนมี่ลอไปส่วนคอรสอนของเรา เก้าสิบเก้า ก้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับเป็นความรู้สึกของอากาศครับผม เออเป็นความรู้สึกของอากาศนะครับนะไม่งอนนะไม่งอนนะ โอ้โหเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือตั้งห้าโอเค เพราะฉะนั้น กระบวนการของการโหลกะเหลเข้าใจคำว่าโหลกะเหลไหมครับโหลกะเหลมีอย่างนี้ฮะ โหลกะเหลมี มีตั้งมีราบแล้วก็หมุนครับ หมุนไปอะไรหมุนไปตามดาวขอเลิกครับดาวขอไม่เลิกก็เป็นแค่บริเวณ บริเวณแล้วก็ห้อมล้อมห้อมล้อมเขาเรียกตรึงเขาเรียกอะไรอ่ะ ทอนทอนความเป็นดูโผล่ดูโผล่จากอะไรครับจากดาวขอเลิกก็คือดาวดวงใหญ่ นะครับจังหวะของดาวฤกษ์ดาวขอฤกษ์เนี่ยครับแอลมี่บอกว่าไม่หมุนนะครับไม่หมุนรอบตัวเองเพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์อย่างเดียวดูโผล่ดูโผล่อย่างเดียวถ่ายเทให้กับอีกดวงหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นดาวขออะไรครับดาวไม่เลิก ดาวไม่เลิกก็คือจะเป็นตัวหมุนครับเห็นไหม ตั้งราบแล้วก็หมุน ตั้งราบแล้วก็หมุนชะเจนะฮะชะเจนะไม่งนนะไม่งนนะ เมื่อเป็นโหลกะเหล ตัวโหลกะเหลจึงเป็นตัวตกผลึกหรือเป็นตัวจักรสำคัญหรือเป็นตัวกลั่นตัวแท้ง ของดาวขอขอไม่เลิกครับ ที่เป็นอะไรครับมี มีเรียงเป็นเจ็ดวันเลยครับนั่นแหละ เสร็จปุ๊บโหลกะเหลจึงเป็นตัวกลั่นหรือตัวตกผลึกที่ ที่อะไรครับเป็นส่วนร่วมส่วนรวมของที่ว่ามาทั้งหมดเป็นตัว สุดท้ายเป็นหยดน้ำเป็นหยดดินช์ และหยดอากาศ สามตัวเรียกว่าแจ่วฮ้อนหนึ่งหม้อหรือความร้อนใบใหญ่ที่เป็นตัวกลั่นของความร้อน เออ ความร้อนกลั่นกลั่นตัวออกมานะครับ ตรงนี้ต้องถามแอมมินรอแล้วนะครับตรงนี้ผมผมได้แค่นี้นะฮะได้ได้เข้าเข้าใจนะครับชัดเจนนะเมื่อ โหลกะเหล เนี่ยตัวเช็คผมไม่ทำงานเลยนะครับ ตัวกลั่น ร่วมรวมกันเป็นความร้อนนะครับกลั่นออกมาถึงขีดสุดของ ของอะไรครับของวงโคจรทั้งหมดโอ้ไปไกลแล้วนะเนี่ยเพี้ยนแล้วนะเนี่ยนี่เริ่มจะเพี้ยนแล้วนะเนี่ยใครเข้าใจในเพี้ยนทันทีเนี่ยดีนะว่าเราไม่เข้าใจ เอ๊ะเมื่อกี้บอกเข้าใจ ตัวของโหลกะเหลก็คือตัวอะไรครับบอนทอนส่วนย่อของตัวรัน มันเป็นบันทึกเหมือนกัน ตัวของโหลกะเหลเนี่ยครับเป็นบันทึกของอะไรครับทั้งดาวอะไรครับดาวไม่เลิกและดาวฤกษ์ทั้งหลาย ดาวขอเลิกกับดาวขอไม่เลิกนะครับ